สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้พาพี่น้องมาเข้าป่าเก็บผักเสียนอีกเช่นเคยจ้าต่อจากคลิปที่แล้วเด้อพี่น้องเด้อผักเสียนงามสุดยอดค่ะ ตามไปเก็บนำกันเลยจ้าพู้นน่ะงามคักงามแน่พี่น้อง บุ้ยพี่น้องจ้า ดงนี่แห้งคักแห้งจ้า ดงผักเสียนคักๆเออ ยอดกำลังงามเลยค่ะ พี่น้องค่ะ แม่นเบิดเด้อที่พี่น้องแนมเห็นนะคะ ที่พี่น้องเห็นอยู่นะแม่นเบิดเด้อจ้า โอ้ยสะอ่อนคักจ้ะหักบัดนี้หักหัก หักปัดปัดหักปัดปัด มัน เบิ่งยอดเพิ่นพี่น้อง ที่บอกว่า ยอดเนี่ย ซ้ำนี่นี่กำลัง แบบว่ากำลังกรอบนะแม่จ้ะ ที่หลับพี่น้องค่ะ อะไรจะงามขนาดนี้ มัน ขึ้นเป็นสั้นเลยจ้ะพี่น้องกะ เขา ถ้ามาเจอดงเพิ่นแบบเนี้ยนะคะพี่น้องกะ ถ้าเราเจอดงผักเสี้ยน ดงเดียวพอเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าหลายนะคะ อันนี้นี่บ่ทันมีดอกเด้ตะกี้ที่เก็บมาเริ่มมีดอก อันนี้บ่ทันมีดอกเลยจ้ะ เนี่ย เห็นพอบางต้นเพิ่นกะ เริ่มกำลังออกดอกจ้ะ บางต้นก็ยังอ่อนอยู่ ผักเสี้ยนนี่ถ้าเริ่มมีดอกจั่งซี้ล่ะค่ะ ก็คือต้องฟ้าวมาเก็บนะคะพี่น้องจ๋าเพราะว่าเพิ่นใหญ่เร็วเด้อจ้ะผักเสี้ยนนี่ ใหญ่เร็วบาดนี้เพิ่นสิแข็งพี่น้องมันก็สิบ่แซ่บอะจ้ะ ซ้ำนี่นี่กำลังโอเคเลยจ้ะอู้ยสะออนแห้งพี่น้องมึงพุ่นเป็นสั่นเป็นสั่นขึ้นไปอยู่พุ่นน่ะ มึงดูพี่น้องมึงพุ่นน่ะ แม่นเบิดอโลดพี่น้องจ้ะ สะอ่อนเด้พ่อแม่พี่น้องจ้า <laughs> ดีใจเด้ ดีใจได้คลิปผักเสียนมาฝากพี่น้องแล้ว มันดีต่อใจหนักนะ มันคือสมาธิต่อใจ ตรงที่เราไปเก็บปีกายนี่ พี่น้องคะ อันผักอันนั้นท่วมเพิ่นนะคะ ตำแย่ฝรั่งท่วมเข่าไปบ่ได้เลยพี่น้องจ๋า ถ้าป่าใดมีตำแย่ ท่วมก่อนนี่ เก็บบ่ได้เด้พี่น้องมัน มันหนาหลายจ้ะเฮาก็หาป่าใหม่ค่ะเบิ่งพุ่นน่ะ แต่ผักเสียนนี่บ่อึดบ่อยากเด้อพี่น้อง ถ้าเฮาหูป่าเพิ่นย่างไปเอาหม่องเก่านั่นล่ะโลดจ้ะ เฮาก็สิได้ ผักเสียนไปกินคักๆล่ะจ้ะ อันรถตั้งกล้องบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อเอื้อมเอานะคะตอนนี้อยู่เทิงเขา มันตั้งกล้องบ่ได้จ้ะ ก็สิเป็นสีเซ่ๆนี่เด้อ ไปค่ะพี่น้องค่ะ ตั้งกล้องบ่ได้มันเงียงนะคะพี่น้องมันเงียงน้ำหลืบเขาค่ะ ถ้ารถเก็บไปแล้วก็มันสั่นไปก็ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมเด้อพี่น้อง ไปจ้ะไปต่อค่ะ
Two, one, go!
ไป ไปพี่น้องบ๊ายบายจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องจ้าบ๊ายบายสุขุสุขคนอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนจ้า เดี๋ยวตามไปดองผักเสียนน้ำกันอยู่บ้านเด้อพี่น้องเจอกันคลิปหน้านะคะตามไปเบิ่งว่าจะดองวิธีใดนะคะ
อย่าลืมตามไปเบิ่งนำกัน
คลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ